ว้าว แล้วมานอนอะไรตอนไม่อะไรทั้งสิ้นเนี่ย หมุนไม่ตกดำนะครับ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบ V3 อีกแล้วเองอยู่เกมcaishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย pg นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาบ V3 ไปด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไปด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับทุกคนเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศ เราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังมาเล่นเกมนั้นช่วงเวลานั้นครับผมมาทุกคนเดี๋ยวเฮียพาไปดูกลุ่ม Lucky Time กันนะครับนี่คือกลุ่ม Lucky Time เฮียนะครับผมเป็นกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับการปั่นสล็อตที่เฮียบอกไปนะครับก็ช่วงนี้เฮียแจกสูตรแจกเทคนิคลงไปในกลุ่มด้วยนะครับ ก่อนสำหรับเกมที่แตกหรือว่าเล่นอยู่ใน Lucky Time ในช่วงนั้นนะครับเฮียจะแจกสูตรแจกเทคนิคลงไปด้วยนะครับของทุกวันเลยนะทุกวันเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังหากลุ่ม Lucky Time อยากเข้าร่วมหรือว่าอยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time เดียวกับเฮียก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มา กลับมาอยู่กับแปะทุกคนครับวันนี้เฮียจะมาทำสูตร หมุนยังไงไม่ให้ตกดำมาดูกันว่าหมุนยังไงไม่ให้ตกดำนะครับเฮียจะทำสูตรนี้เลยหมุนยังไงไม่ให้ตกดำนะครับขอเล่น ที่ไม้100แล้วกันนะครับผมเล่นที่ไม้100แล้วกันนะทุกคนครับไม่เอาเอา200ดีกว่า200ดีกว่า Let's go มาดูกันครับว่า หมุนยังไงไม่ตกดำนะครับขอเล่นไม้ safe ด้วยนะครับขอเล่นไม้ safe นะ10 คูณ 12นะทุกคนครับ มาดูกันว่า10 คูณ 12ขอเล่นไม้ safe ก่อนนะครับ10 คูณ 12นะครับ มันตกดำเลย นะมันตกดำปล่อยไปก่อนนะครับรอบแรกคือปล่อยมันไปก่อนนะครับ ปล่อยมันไปก่อนทุกคนครับ อันนี้ยังไม่ใช่เทคนิคนะครับเหมือนที่เฮียบอกเมื่อวานนะที่ใครที่ดูคลิปเมื่อวานนะครับเฮียเกริ่นไว้ในคลิปเมื่อวานนะครับผมว่าเป็นยังไงนะก็คนที่ดูคลิปเมื่อวานมาก็น่าจะรู้นะครับว่าเฮียจะทำยังไงนะครับ มา โอเค10 คูณ 12ไม้แรก Let's go มาครับ ปึ๊บ J ไปฮะ K สวย10แถวแรกอย่างนั้นเพื่อน โอเคชิงชาปาทัดไหมโอ้โหไหลสวย อย่างนี้เขาเรียกว่าไหลสวยทุกคนครับ อ้าว very good คืนไม้แรกให้เราด้วยนะครับก็ยังไม่คืนเฮียซื้อไม้200ด้วยว่ะเฮียลืมไปขออภัยนะครับอย่าลืมไปนะครับขออภัยนะ จัดไปที่รางวัลก็โตระดับซุปเปอร์206 บาทครับผม อย่าเพิ่งว่าวนะเพื่อนนะอย่าเพิ่งจ่ายแค่ตอนแค่ไม้ที่ซื้อแล้วก็หายได้ไหม โอเคชิงชับแถว2ไม่มาทุกคนครับ ไอ2เริ่มไม่ดีแล้วชิงชับแถว3มา คิวไปก่อน เองลงผิดช่อง เริ่มว่าวครับทุกคนครับว่าทัดกับเจไปก่อน เคไหมเคไหมเคไม่มาค่ะไม่มีเคไม่มานะครับ น่าจะว่าวจนไม้สุดท้าย ชิงชับแถวแรกโอเคสวย โอ้ยรอลุ้นอะไรวะเนี่ยโอ้ยสวยงามสวยงามอีกสักนิดโอเคคืนหมายแรกให้เราด้วยครับโอเคไหลไปต่อชิงชับแถว2ไม่มีไม่เป็นไร แต่คือหมายแรกมาให้เราถือว่าบราโวนะทุกคนครับบราโวบราโวบราโว จัดมา158 บาทกับรางวัลเมกะครับสวยอยู่สวยอยู่กำไร1เท่าตัวเฮียก็พอนะแปะช่วงนี้คือเข้มจัดเลยทุกคนครับแปะช่วงนี้คือเข้มจัดเลยนะครับ เทคนิคหมุนแม่ตกดำคือรอบต่อไปปุ๊บเรากดซื้อใช่ไหมครับเรากดซื้อเสร็จ ไม่ต้องหมุนอะไรทั้งสิ้นทุกคนครับปล่อยเซอร์ครับปล่อยเซอร์นะครับ ปล่อยเซอร์ครับ ลู ว้าว แล้วมันนอนอะไรตอนไม่อะไรทั้งสิ้นเนี่ย หมุนไม่ตกดำนะครับเราจะหมุนไม่ตกดำคือถ้ารอบต่อไปซื้อหมุนเข้าไปได้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็ออกมาปุ๊บกดแล้วก็เริ่มเลยนะครับและอีกรอบหนึ่งก็กดแล้วค่อยหมุนนะครับมาดูกันว่ารอบต่อไปเนี่ยที่เฮียจะซื้อหลังจากเนี่ยมันจะตกดำหรือเปล่าครับ ถ้าตกดำนี่อายเขาเลยนะ จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์296 บาทครับ ถ้าตกดำนี่อายเขาเลยนะรอบต่อไปเนี่ยอู้จ่ายดีซะด้วย เอา ทุกคน สักครู่นะฮะขอรีเกมก่อนนะครับ สักครู่นะทุกคนครับ
12 seconds later.
มาทุกคนตัดกลับมาอยู่ดีก็เด้งเฉยโคตรสิงมาไหลเคต่อไหมเพื่อน ซองแดงเคต่อโอ้โห สวย8 8 คูณ 8นี่มันก็เอาเหมือนกันนะทุกคนครับ จัดมา 99.20 สตางค์กับรางวัลก็โตฮะ อุ้ยหัวสิงโตหัวสิงโตมาไหมมาไหมมาไหมมาโอ้ มาจริงซะด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้โหซองแดงไหมเพื่อน ถ้าซองแดงมานี่ฮาเลยนะทุกคนครับโอ้โห8 คูณ 8ก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคนครับจัดไปรางวัลเมกา166 40 สตางค์เอาเรื่องเกิน8 คูณ 8 เคไปครับจ่ายดีซะด้วยนะปาทัดต่อด้วย กบไหมล่ะถ้ากบมาที่ฮาเลยนะ เฮ้บเคไปฮะ คิวอ่ะเจลง น่าเสียดายทุกคนครับน่าจะไม่จ่ายแล้วล่ะอย่างนี้ ปาทัดใครบอกไม่จ่ายเอาปากมาตบ โอเคกำไรมา400เลยนะรอบนี้นะครับ8 คูณ 8จัดมา643 บาททุกคนครับผมมาดูกันนะครับคือเฮียปล่อยเซอร์ไปแล้วรอบหนึ่งครับมาดูกันรอบนี้จะตกดำหรือเปล่านะครับ ถ้าตกดำนี่เฮียอายเลยนะเฮียบอกเลยนะครับ <laughs> ถ้าตกดำนี้มีอายนะเฮียบอกเลยนะ <laughs> เฮ้ยอย่าทำร้ายเฮียอย่าทำร้ายเฮียเลยสอง <laughs> ตกดำนี่มีอายนะครับเฮียบอกเลยนะครับ ไม่ตกหรอกมันเป็นสูตรนะครับเฮียคิดโค้ดมาอย่างดี โอเครอดตัวไป รอดตัว <laughs> บอกคำเดียวว่ารอดตัวทุกคนครับ ปลาบูมาฮะ คิวสวย บูเจลงไม่เอายังไม่ต้องเอาได้ไหมเมื่อกี้บลือได้ไหมบลือเจเต็มระบบไปฮะคิวแถวแรกมาไหมไม่มาว่ะ อัพ เอฮะ คิว คิวมาจ่ายอะไรตอนนี้เนี่ยเหอะแล้วเปลี่ยนเป็นคิวด้วย เปลี่ยนเป็นคิวซะดื้อ โอ้บาบูว่า8 คูณ 8จ่ายดีกว่าอีก <laughs> เปลี่ยนเป็นโอเอว่ะ8 คูณ 8จ่ายดีกว่า10 คูณ 12อีกทุกคนครับ <laughs> แต่ว่าก็เทียบกันไม่ได้นะทุกคนครับ โอ้เปลี่ยนเป็นเจไม่สวยจัดแต่ประทัดมาครับชิงฉับแถวแรกรออยู่ ไม่มาไม่เป็นไร ว่าคำเดียวว่าไม่เป็นไร จัดไปรางวัลก็โต105 บาท พอใช้ได้ ขอกำไรสักหนึ่งเท่าตัวได้ไหมเพื่อนคิว อู่ซองแดงว่ะ ยากซองแดงยาก โอเคก็ไม่ขาดทุนนะถือว่าไม่ขาดทุนครับมีกำไรติดไม้ติดมือมา47 บาท โอเคไปต่อ เขาเรียกว่าบลือบลือ ไปเลยครับ no สน no care let's go ครับ no สน no care นะทุกคนครับซื้อไปเลยอาจจะจ่ายดีเหมือนเดิมก็ได้ เออเหอะ มันฟุกจ่ายดีหรือเปล่าวะ เคปาทัดไหลต่อสวยฮะ ปื้มบาทัดคิวมาครับ10แถวแรก A แถว2 10มา A ลงผิดที่ไอ้หนุ่ม A ลงผิดที่ไอ้หนุ่ม คิวฮะ อู้ปลาบูแถวแรกไหม เหมือนจะจ่ายดีแค่รอบเดียวปลาหอปลาทัดโอ้หัวสิงโตไม่สวยไม่สวยอย่างนี้ เหมือนจะจ่ายดีแค่รอบแรกรอบเดียวทุกคนครับ ว้าวแล้วครับ8คูณ8ไม่เป็นไรนะครับ จัดมา56 บาทนะครับ มา มา มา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 หมุนข้างบนก่อนดีกว่า เฮ้ยโอ้โหตกดำแบบไม่น่าเชื่อชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วทุกคนครับมาเพิ่ม bet หน่อย500นี่แหละมา เอาอีกแล้วอย่างนี้ไม่ work นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ work นะครับเด้งออกรัวๆอย่างนี้ไม่ work นะครับเฮียบอกไว้เลยนะ มีเจ๊งอย่างนี้มีเจ๊งทุกคนครับ อย่างนี้มาขัดโชคขัดลาภกันอย่างนี้มีเจ๊งนะเฮียบอกเลยนะ ขัดโชคขัดลาภกันอย่างนี้มีเจ๊งนะครับ นั่นไงเฮียว่าแล้วเกม น่าเล่นช่วงนี้คือแบบ รู้สึกไม่ work เท่าไหร่เองมาลีเองเดี๋ยวเองหลุดเองหลุดนี่ โคตรจะเซ็ง อ่ะ ไป โอเค โอเค จุดวัดใจ ขอนอกลู่นอกทางหน่อยละกัน อย่าขอนอกลู่นอกทางหน่อยนะไอ้สองขอให้เฮียเล่นเถอะให้เฮียเล่นเถอะ ให้เฮียเล่นเถอะครับ ให้เฮียเล่นเถอะครับ เอาบททีนึงครับบททีนึงขอทีเดียวเท่านั้นขอทีเดียวเท่านั้นขอทีเดียวโอ้ยแปะเอ้ยมันไม่ให้เฮียเล่นทุกคนครับ โอ้โหยังเซ็งเลยทุกคน มันไม่ยอมให้เฮียเล่นว่ะ โอ้เซ็งเอาหมุนนอกดูก่อนเผื่อมีอะไร เซอร์ไพรส์ข้างนอกนะครับ โอ้โหงอแงเลยเฮียงอแงเลย กับหน้าแบบหน้าเล่นมันชอบเด้งนะทุกคนนะเลยแบบเสียแผนเลยทุกคนครับ ช่วงดึกๆหน้าเล่นมันชอบเด้งนะครับ เฮียบอกเลยว่าโคตรจะเสียแผน สูตรเฮียหลุดเลยอ่ะเห็นไหม หน้าเล่นเด้งเฉย โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกมcaishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ทุกคนครับก็ เหมือนจะดีนะแต่ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ปV3ไปด้วยแล้วกันทุกคนครับก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่น ไอ้แปะเอ้ย ฮ่า